เสร็จแล้วเราจะทำการ ต่อไปเราจะทำการใส่ route decision ให้กับตัว area ก็เวลาหลังจากเราใส่ pedestrian input แล้วนะคะ เราจะทำการ creating routing routing decision ก็คือสร้างสร้างเส้นทางขึ้นมา ก็คือไปที่คำสั่ง pedestrian route ที่เป็นตัวลูกศรโคดๆคล้ายตัว U นะคะ จากนั้นเราก็ insert mode เป็น static ก็ทำการสร้างก็คือจากเราจะทำการสร้างจากฝั่งที่เรา input pedestrian เข้าไป ก็เริ่มจากสร้างจากซ้ายไปขวาด้วยการ create กด Ctrl ค้าง คลิกขวาหนึ่งที จะเป็นการ add routing decision เข้าไป จากนั้นพอเราทำการกด Ctrl คลิกขวาหนึ่งที แล้วเราทำการปล่อย เมื่อเราลองขยับเคอร์เซอร์ดูเราจะเห็นว่ามันจะทำการเริ่มสร้าง routing เรื่องกับด้วยที่จุดสีแดงจะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสีเขียวจะเป็นจุดสิ้นสุด เราก็ทำการสร้างด้วยการลากไปที่สามเหลี่ยมฝั่งขวา แล้วก็คลิกหนึ่งทีนี่ก็จะเป็นการและนี่ก็จะเป็นการเสร็จสำหรับการใส่ตัว routing decision ขึ้นมา แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกทุกอย่างข้างนอกพื้นที่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการเช็ค routing ก็คือทำการเอาเคอร์เซอร์ไปจี้ที่จุดสีเขียวมันก็จะโชว์ตัว routing line ขึ้นมา หรือเมื่อเราคลิกหนึ่งทีเราจะสังเกตได้ว่าจะมีจุดเหลืองๆขึ้นมาในตรงนี้ และเมื่อเราเอาเคอร์เซอร์ไปใส่จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกของจุดกึ่งกลางของเส้น routing นี้ที่เราทำการลากมาจากนั้นเมื่อเราลองคลิกขวา เอ้ย คลิกซ้ายกดและลากขึ้นลง อ่า มันก็จะเกิดจุดสีเหลืองที่อยู่ในนี้อีกที ก็ตรงจุดนี้ที่เราสามารถโยกย้ายไปได้ก็คือ มันจะเป็นจุดสำหรับสร้างแผน เอ่อ หรือเส้นทางใหม่ๆอะไรไปก็ได้ แค่นั้นก็จบเสร็จสิ้นสำหรับการ create routing.